สวัสดีครับ ผม Nut ChordTabs นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนท่อน อินโทร แล้วก็ท่อน solo เพลงขอเช็ดน้ำตาของ Clash นะครับในเวอร์ชั่นเล่นบนกีต้าร์โปร่งนี้นะครับ สำหรับเพลงนี้เนี่ยก็จะมีเมโลดี้กีต้าร์ที่เศร้ามากๆเพลงหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ท่อน solo เพลงนี้นะครับก็จะมีการ solo เข้าไปด้านในลึกๆนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามหากีต้าร์ที่เป็นเว้าหรือว่า cutaway แบบนี้มา solo นะครับแต่ถ้าใครที่กีต้าร์ไม่ได้เว้าแบบนี้นะฮะก็สามารถดัดแปลง solo ด้านนอกได้นะครับอ่ะโอเคเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ E minor หรือ G major นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก intro กันก่อนเลยนะครับ intro เนี่ยก็จะมีกีตาร์สองลายนะครับเป็นลายที่เป็นเล่น solo เมโลดี้ลายหนึ่งแล้วก็เป็นการเกา picking ลายหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก ลายที่เป็น solo ก่อนนะครับเมโลดี้นะฮะใน intro เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะครับ อ่าไม่ยากนะครับง่ายๆนะฮะก็เริ่มจากสายสี่นะครับเราจะเล่นเฟสที่ห้านะครับ <coughs> เฟสที่ห้าปุ๊บอ่าแล้วก็สไลด์สายสามนะครับจากเจ็ดไปเก้าสไลด์กลับมาโดยการดีดทีเดียวนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับให้เสียงมันต่อกันนะครับ เวลาสไลด์ไปแล้วสไลด์กลับอะครับ ให้เสียงมันค้างแบบนี้ไม่ใช่แบบว่า เสียงหายอย่างนี้แสดงว่าเรายังกดไม่แน่นพอนะครับก็กดให้แรงให้แรงขึ้นให้แน่นขึ้นนะครับแล้วก็ตอนสไลด์ก็อาจจะใส่การดีดกวาดเพื่อเพิ่มสำเนียงเข้าไปด้วยก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะมือขวาดีดกวาดถ้าเราไม่ดีดกวาดก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นไหมฮะการดีดกวาดก็จะช่วยเพิ่มความไพเราะให้ได้บ้างนะครับทีนี้สไลด์ไปสไลด์กลับ อ่านิดนึงเวลาดีดกวาดนะครับก็ผมก็จะใช้มือขวาในการบล็อกสายที่เราไม่ได้เล่นนะฮะเวลาดีดกวาดปุ๊บเสียงก็จะออกมาเฉพาะ สายที่เราจะเล่น อ่าแล้วก็จะมาเป็น อ่าดันสายสี่นะครับเฟสที่เจ็ดครึ่งเสียง อันนี้อันนี้ต้องใช้แรงเยอะนิดนึงจะยากนิดนึงนะฮะใช้แรงเยอะ อ่าครึ่งเสียงนะครับสายสี่เฟสที่เจ็ด แล้วก็ต่อด้วยเฟสที่ห้า ดีดสองครั้งสไลด์ไปเจ็ด แล้วก็กลับมาที่ห้า เจ็ด สไลด์ไปเก้า อ่าดูใหม่ช้าๆนะครับ อ่ารอบที่สองก็เล่นคล้ายๆกันครับ อ่ารอบที่สองก็คือจะมีการเปลี่ยนเป็น ตรงนี้นะครับเฟสที่สี่ดีดสองครั้งแล้วสไลด์ไปห้า แล้วก็เฟสที่สองนะครับสไลด์ดีดแล้วสไลด์ไปสี่แล้วสไลด์กลับมาสอง แบบนี้อ่าถ้าเล่นรวมกันนะฮะเล่นช้าๆนะครับดูนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับอันนี้คือลายที่เป็นเมโลดี้กีตาร์นะครับทีนี้อีกลายหนึ่งที่เป็น picking นะครับก็จะเล่นลักษณะนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ อ่านี่เป็นลายที่เป็น picking หรือเป็นลายที่เป็นเกานะครับอันนี้ก็จริงๆก็ไม่ยากครับก็คือสังเกตดูเนี่ยเมโลดี้มันจะเหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนตัวเบสนะครับเริ่มจาก คอร์ดแรกมันเป็น E minor เขาจะเล่นเบสเป็น E ตัว E สายหกนะฮะสายเปล่า แล้วก็จะเล่นเมโลดี้ตรงนี้ฮะก็คือใช้นิ้วนางนะครับกดที่สายสี่เฟสที่สี่นะครับ อ่าแล้วก็สายเปล่าสายสาม กลับมาที่สายสี่แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสายสี่นิ้วนางเนี่ยกดแล้วโก่งนิ้วไว้นิดนึงจะได้หลบสายล่างนะฮะก็คือดีดเบสก็คือสายหก หก สี่ สาม สี่แบบนี้นะฮะ อ่าแล้วก็คอร์ดต่อไปมันจะเป็นคอร์ด C เราก็จะเล่นเบสตัว C ตัวนี้ นะครับใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้นะครับ กดที่เบส C สาย สายห้าเฟสที่สามนะฮะแล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลย แล้วเบส A ครับเพราะคอร์ดต่อไปเป็น A minor แล้วก็เบส B ก็คือ สายห้าเฟสที่สอง อ่าแบบนี้นะครับเล่นสองรอบอ่ะดูใหม่ช้าๆนะฮะ รอบสองเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ตอนจบก็จะมีดีดเบส E minor นะครับเบสสายหกนะสายเปล่าแล้วก็จะสไลด์สายสี่นะครับจากเฟสที่สองไปสี่ สายสามสายเปล่า สายสองสายเปล่า แล้วก็สายสองเฟสที่สาม อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ให้เสียงมันค้างแบบนี้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็น ในท่อน intro ของทั้งทั้งสองลายนะครับทีนี้ท่อนต่อไปนะครับท่อนที่เริ่มร้องท่อนแรกเลยนะครับมันจะมีลายเกากีตาร์ที่ค่อนข้างเด่นมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแถมให้นิดนึงละกันนะครับจริงๆเป็นลายการเกากีตาร์ที่ เกาตามคอร์ดนะฮะแต่ว่ามันจะมีบางโน้ตที่แบบเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากคอร์ดแรกนะฮะคือ บี เซเว่น นะครับท่อนที่เริ่มร้องเลยนะครับที่ร้องว่าเช็ดน้ำตานะครับ บี เซเว่น อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มนี้ครับก็คือ สายห้านะครับใช้นิ้วนิ้วกลางนะครับกดเฟสที่สองนิ้วชี้สายสี่เฟสหนึ่งแล้วก็นิ้วนางสาย สามเฟสที่สองนะฮะเราจะเล่นเป็นห้าดีดสายห้า สี่ สาม สองฮะ อ่าแบบนี้นะครับ คอร์ดต่อไปจะเป็น E minor นะครับ อันนี้จับ E minor ปกติแล้วก็ดีดหก สี่ สามอ่าหก ห้า สี่ สาม ต่อไปคอร์ด D นะครับคอร์ด D ก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ามันจะมันจะไม่ได้จับคอร์ด D แบบปกติจะมีการนิ้วชี้นะฮะทาบสาย หนึ่ง สอง สามนะครับเฟสที่สองแล้วนิ้วกลางสายสองเฟสที่สามแล้วก็นิ้วก้อยสายหนึ่งเฟสที่เฟสที่ห้านะครับก็ดีดดีดเบสลงมาก่อน อ่าก็คือดีดสี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับคอร์ดต่อไปก็ G ครับ อันนี้ก็ G ก็ดีดหก นะฮะสาม สอง หนึ่ง นะครับอันนี้จะเป็นผมจะมีนิ้วนางที่สายสองด้วยนะฮะคอร์ด G ต่อไปจะเป็น บี เซเว่น นะฮะ บี เซเว่น ใช้ทาบแบบนี้นะครับนิ้วนางทาบนิ้วชี้นะฮะเฟสที่สองแล้วนิ้วนางสายสี่นิ้วก้อยสายสองนะครับก็จะเป็น อ่าตัวนี้จะเป็น ห้า สาม สอง สี่ สาม นะครับ ต่อไปคอร์ด E minor แต่ว่า E minor เขาจะเล่นข้างในตรงนี้นะ อ่าครับเป็นฟอร์ม E minor ปกติเลยนะครับอันนี้สไลด์สายห้าเข้ามา เฟสที่เจ็ด ต่อไป A minor นะครับจับเป็นฟอร์ม root หกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีดหก สี่ สาม สอง ตอนจบเป็น E minor จะเล่นเป็นลูกนี้ฮะ อ่าเป็นลูกเหมือน intro นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะในท่อนที่เป็น picking นะครับทีนี้เรามาดูท่อน solo นะครับท่อน solo เนี่ยก็ จะมีการเล่น เอ่อเป็น solo ข้างนอกแล้วก็ข้างในอย่างที่ผมบอกคือถ้าใครกีตาร์ที่ ไม่ได้เว้าแบบนี้ครับก็ solo ดัดแปลงเล่นด้านนอกแทนละกันนะครับ อ่ะท่อน solo ก็จะเริ่มจาก อ่านี่นี่ในช่วงแรกนะครับก็คือเราเริ่มจากดีดสายเปล่าสายหกแล้วก็ มีการเล่นลูกเล่นตรงนี้นะครับก็คือเหมือนเขย่าสายสายหกเฟสที่สอง ไปที่สายสี่นะครับสไลด์จากสี่ไปห้า สายสอง นะฮะดีดเฟสที่สองสองครั้งแล้วก็สไลด์ไปเฟสสามแล้วก็ อ่าแล้วก็เหมือนเดิม นะฮะสี่ไปห้า ห้าไปเจ็ดใช้สไลด์นะครับ ต่อด้วย ห้า เจ็ด เก้า นะไปเก้าก็คือสไลด์ แล้วก็ห้า นะครับแล้วก็ใช้การเขย่าสายนะครับ เฟสที่สี่นะครับใช้สามนิ้วเลยก็ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแรงไม่พอ อ่ะดูใหม่ช้าๆนะครับ อย่าลืมเขย่าสายด้วยนะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นการเล่นดันสายสองเฟสที่ อ่าเฟสที่เจ็ดนะครับครึ่งเสียง นะฮะครึ่งเสียง ก็คือตัวนี้ แล้วก็ไปที่สายสามนะครับเฟสที่ อ่าเฟสที่สี่ดีดสองครั้งและ hammer on ไปเฟสที่ห้า แล้วดันสาย สองครั้ง เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแปดไปสิบ ก็คือเราสไลด์ไปทีหนึ่งแล้วดีดย้ำสิบแล้วก็สไลด์ที อ่ะดูใหม่ช้าๆนะครับเริ่มที่ดันสาย สายสาม ดันสายสองครั้ง อ่าท่อนต่อไปก็จะเป็นสไลด์มาแปดแล้วก็สิบ นะครับแล้วก็ดันสายเฟสที่สิบเนี่ยหนึ่งเสียง นะครับ อ่าตรงนี้ดันสายหนึ่งเสียงเสร็จปุ๊บเราจะใช้มือขวาในการหยุดเสียงครับ เห็นไหมฮะ ใช้มือขวาหยุดเสียงไว้ ถ้าไม่หยุดเสียงจะเป็นไง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มือขวาหยุดเสียง พอเราถึงดันสายไปถึงเสียงที่เราต้องการปุ๊บใช้มือขวาเนี่ยแตะไปเลยครับ อ่าต่อด้วย ตรงนี้จะเป็นการดีดเจ็ดและ hammer on ไปแปด สองครั้งแล้วก็สาย สามเฟสที่สี่ เล่นสองครั้ง นะฮะก็คือเมื่อกี้ ท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นสายดันสายหนึ่งเฟสที่สิบสี่ครับ ครึ่งเสียงนะฮะแล้วก็สายสองเฟสที่สิบสองดีดสองครั้งแล้ว hammer on ไปสิบสามอ่าตรงนี้จะมีการเบิ้ลโน้ตอ่าแล้วก็ต่อด้วยสายสองเหมือนเดิมดีดและ hammer on ไปสิบสามนะฮะอันนี้จะเป็นสไลด์จากสิบห้าไปสิบเจ็ดอ่าคือเราสไลด์ไปถึงปุ๊บดีดย้ำอีกทีแล้วสไลด์อีกทีหนึ่งอ่าแล้วก็ท่อนสุดท้ายครับอันนี้ก็จะสไลด์ไปสิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า สิบเจ็ดแล้วดันสายหนึ่งนะครับไปที่สิบเก้าครึ่งเสียงเนี่ยดันสายก็ใส่ดีดกวาดเข้าไปหน่อยแล้วก็ลงมาสิบเจ็ด สิบเก้าดีดสิบเจ็ดสองครั้งแล้ว hammer on สิบเก้าต่อด้วยสิบเก้า สิบเจ็ด สิบเก้า สิบห้า สิบเจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบสองอ่าดูใหม่ช้าๆนะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะลองไปลองไปฝึกดูครับทั้งลายที่เป็น picking ด้วยนะฮะแล้วก็ลายที่เป็น solo นะครับลองฝึกดูแล้วก็ถ้าใคร solo ลึกๆไม่ได้ก็ลองดัดแปลงมาเล่นตรงตรงด้านนอกดูก็ได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ